อะไรอีกล่ะแม่ หุยแม่ แม่ไม่เห็นหรือไงว่าหนูต้องขับรถแบบนั้นน่ะแม่ยังจะให้คนอื่นยืมเงินอีกเหรอ แม่คราวที่แล้วเนี่ย5 ล้านหนูยังไม่ได้คืนเลยนะ ไม่รู้ล่ะไปหาเงินเก่ามาคืนหนูด้วย
ได้เดี๋ยวเจอกัน อืม เฮ้ยนี่แกฉันมีอะไรจะเล่า รถป้ายแดงที่ฉันเพิ่งออกมาฉันเอาไปแต่งอ่ะ โอ้ไม่เท่าไหร่หรอกก็เฉียดเฉียดล้านน่ะ อืม อยากเห็นใช่ป่ะ นี่แกรู้เปล่าฉันขับไปไหนมาไหนนะคะแถวบางบอนเนี่ยโอ้ย คนเหลียวหลังกันเต็มเลย เออ สวยมาก ได้อยากเห็นนะสิ ได้เดี๋ยวฉันขับให้แกดู จ้ะแค่นี้แหละ
จะทำยังไงดีอ่ะ จะบอกแม่ยังไงดีอ่ะเนี่ย
คุณคะมีอะไรปะคะ
คุณคือเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันขอถ่ายรูปคู่กับรถคุณหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิคะ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลแม่ นี่ค่ะรถวิวแม่เห็นไหม แม่เชื่อวิวไหมคะ หุยแม่เชื่อวิวเหอะเนี่ยรถวิวจริงๆนะ แม่ โอ๊ย วางสายไปแล้ว
คุณคะ ฉันเข้าใจนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงอะ หรือคุณอยากจะเข้าไปนั่งถ่ายรูปในรถก็ได้นะ
จริงเหรอคะ
นี่ค่ะกุญแจ
ขอบคุณนะคะ แม่ เห็นไหมวิวบอกแล้วว่าเนี่ยรถวิวจริงๆวิวเข้ามานั่งในรถเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมล่ะก็บอกแล้วแม่ก็ไม่เชื่อทีนี้เชื่อหรือยัง เห็นไหมล่ะวิวบอกแล้วไม่ได้โกหกแม่ซะหน่อย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววิวขับรถแล้วบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ฉันเข้าไปนั่งข้างในรถอะค่ะ นี่ค่ะ ฉันแค่ไม่อยากให้แม่เขาแบบต้องห่วง
อ๋อไม่ต้องคิดมากนะคะฉันเข้าใจค่ะ คนเราอ่ะจากบ้านนอกบ้านนามาอยู่กรุงเทพอ่ะ ก็ย่อมเป็นธรรมดาที่อยากจะให้พ่อแม่เห็นว่าเราอยู่สุขสบายมีเงินมีทองใช้แล้วก็มีรถดีๆแบบนี้ขับ
คือมันไม่ใช่นะคะคือ
อ๋อไม่ต้องอายหรอกค่ะ ฉันก็เคยเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงอ่ะคุณต้องสู้ๆนะ ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะตั้งใจทำมาหากินรู้จักประหยัดสักวันหนึ่งอ่ะคุณก็ต้องรวยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
โชคดีค่ะ อืม
อะไรอีกล่ะแม่ หุยแม่ แม่ไม่เห็นหรือไงว่าหนูต้องขับรถแบบนั้นน่ะแม่ยังจะให้คนอื่นยืมเงินอีกเหรอ แม่คราวที่แล้วเนี่ย5 ล้านหนูยังไม่ได้คืนเลยนะ ไม่รู้ล่ะไปหาเงินเก่ามาคืนหนูด้วย อุ๊ย คุณคะ
ฉันเหรอคะ
มานี่หน่อยค่ะ
อ่าค่ะ มีอะไรคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เมื่อกี้ให้ฉันยืมถ่ายรูปอะค่ะ
<laughs>
อันนี้นะคะเป็นนามบัตรของฉัน เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะคะ
เออค่ะคุณ
ฉันชื่อวิวค่ะแล้วคุณชื่อ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกันนะคะอย่าลืมโทรมานะ
ค่ะ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย